กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็อากาศก็ร้อนขนาดเนาะก็หากะสิเช้าเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดอ่าแฟนตาเนาะน้องโนราก็จะไปซื้อของขวัญเอ้ยซื้อของขวัญว่าซั่นซื้อเค้กให้เพิ่นเนาะจักปอนด์หนึ่งซาแบบเป็นเด็กน้อยนะเพิ่นก็อยากมีวันเกิดเนาะโดนๆครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็มีเทื่อเดียวหั้นนะไผก็อยากมีบ่ว่าแต่เด็กน้อยเนาะน้องโนราก็ยังอยากอยากมีวันเกิดคือเดียว ไปเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยเนาะฝนตกแฮงๆบ่ได้ไปไสเลยเฮ็ดแต่นำผักนี่จ้ะ
อ่า วันเกิดของหลานชื่อท้าวแฟนตาเอ่อผู้หนึงชื่อแฟนตาผู้หนึงชื่อซาดกาแล้วจะเป็นน้องของโดล่าซาดกา <laughs> มันจะสับสนหน่อยนึงเนาะ <laughs> ซาดกาแฟนตาว่าซั่น
น้องกาก็อยู่ประมาณสองเดือน
<laughs> ไป เออน้องกาก็สิได้ฮอตแล้ว
อย่าปาก อย่าปากเนาะไป
ยังอีกสองเดือนก็เป็นวันเกิด <laughs> เพิ่นก็ยังเว้าอยู่จักเลยไป
โตเกลียด กินแล้วแซ่บแซ่บ
ออกเดินทาง เอากินเบิ้งแซ่บฮะรสชาติ
เดี๋ยวปิดนะ เห็นปากกะคักกินอืมอืมแซ่บนะ
<laughs> อากาศดีดีไป
สติ๊กออกเบิดโอ้ฮานจ้าซื้อเค้กจ้า
อืมล่ะเอ้ยจุนจุ้ยเห็นเด้เนาะ
พออยากได้ พออยากได้
จุนจุ้ยเห็นนี่เลยแล้ว <laughs> อ้าว
เออเราก็ต้องได้ต้องได้ซื้อส่งไหมถ้าบ่ซื้อส่งผิดกันแท้
แต่ว่าบ่แม่นวันเกิดจุนจุ้ยกลายมาแล้ว
อย่าดอกดีกว่าเขาเจ้าซื้อเค้กแม่
อ้าวแม่ค้าก็ได้
มาฮ้านเก่าฮ้านเดิมเนาะฮ้านอ่ะเป็นสาว
มีคนอยู่บ่มีคนอยู่บ่
น่าจะเข้าห้องน้ำ
โอ้
โอ้
วู้ย่านบ่มีละลอกนี่
ซื้อเค้กหน่อยเบิ่งสูง
ส่งค่า
บ่เบิ่งขาคนนี้อ้าวตุ้ยแฮงแท้ส่งตัวนี้จะลงบ่ได้อ่าเพิ่นบ่อยู่เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปอ่าตลาดก่อนจ้ะเวลาจะมาว่าสิซื้อไปเลย
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่บ่แม่น
น่าจะ
ไปไปก่อนแล้วจังมาใหม่
อ่ามักพวกชมพูแล้วบ่
อืมพามาหนู
พวกชมพูไปแล้วมาบ่
เดี๋ยวก็บ่ได้เอามาอีกแล้วบ่จัก
ชมพูชมพูพวกชมพู
โอ้ยเรื่องอะไรผิดนัดตลอด
เอ้า ใช่ว่ามันว่าพหัสเดี๋ยวมันนี่พี่นัดอีกแล้ว
อ้าวบ่ได้อีกแล้ว ก็มะพร้าวอย่างอันนี้มะพร้าวอย่างอันนี้นะ เบี้ยเท่าไหร่นะ เออ
ล่าสุด ไปไปเบิ่งเกิด
บอก อ้าวพาไปเบิ่งเกิบ อืม บ่มีเกิบใส่แล้วน้อยบ่มีเกิบน้อยบ่มีเสื้อน้อยบ่มีส่งพี่น้องเลย
ปลา
ปลา
ล่ะ
เช้าปลาเช้านะ
มังกรปลามังกรปลามังกร ปลามังกร
มันไม่มันเน่าเหรอฮะ
<laughs> มัน
บ่แล้ว มันอยู่ในนี่เลย
เออ
มาจากทะเลนี่เลย
เฮ้ยตัวนี้ก็
มานำเนาะติดมานำยาวคักเถอะเนาะ
เออที่มานำหาปลามังกร
ไปเอาไปกิน <laughs> วิ่งกิน
คนเออ
<laughs>
มาให้บอกปลามันคือมังกรหรือยัง
เออ ปลาแปลกประหลาด
เอาอ่านไม่ปลานี่ตัวใหญ่เลย
ไป อืม
อ่าเห็นไหมตัวนี้ได้ปลา ทุเรียนทุเรียน
นั่นเด้จ้ะ
อย่าอย่าสือเอิร์ธคนร้ายไม่ค่อยบวมนั่นนี่นะเนี่ย
<laughs>
เราพูดเทือเลย ผู้บ้านนะนี่บวมแล้ว
อืม บวมบ่ได้กิน
บวมทำไมจริงๆเขาบวม
<laughs> บวม เออ บวมหน่อไม้แล้วผัดมาเห็นทุเรียนผัดจากบวมทุเรียนผมบ่ได้กิน
บวมย้อนอย่างย้อนว่าเฮากลายไปกันมาดมตลอดนั่นนะ
<laughs>
<laughs> พอดมมาเขาก็เลยบวม
ฝนตก ทางก็เลยเปื้อน อืม มองบ่ได้ดอกอันนี้เห็ดเพาะนี่ เห็ดเพาะ
แกงเส้น
ลาว
อืม
อืมไป น้อยใหญ่ใช่เนาะ
เอาได้ซื้อซอยนี้ อะไรคือคู่ค้า
อืม
เออ เออคืออย่างเนาะบ่กินเนาะ
เงินเย็นเงินดาวก็ได้เบิด
เออ
มัดหนึ่งขวดมัดห้าเลย
ไม่ได้ตัวค่ะ
แม่ผ้ามองมันเป็นแมง
เดียวนั่นแหละ กินมาเก้าพันเด้อ
โอ้ยล่าล่างัวงัวงัว ยังบ่ทันได้หยังเลย มีไฟเลาะ คันว่าว่าตลาดว่าครบเครื่องเนาะล่ะ คันว่าตลาดละครบเครื่องอิหยังก็มีหมด ไป เพิ่นเลยเลาะเลาะไป
บ่ฮู้ว่าได้สิซื้อได้บ่มีเงิน
<laughs> บ่แม่นบ่มีมีบ่หลาย เออล่ะมะม่วงกะทินี่นี่แม่นบ่ หน่วยใหญ่แท้เนาะ
นี่บอก
แม่นบักถั่ว
นี่บอกแต่บ่แต่บ่มีอะดีเนี่ยแหละบ่แม่นว่า
ฮะ บ่แม่นมีบ่หลายมีบ่หลายคือว่าบ่มีบ่มีก็มาบ่ได้แหล้วเนาะ
ก็ได้แต่พอเสียค่ารถ
มีถุงลืมมามา
โอ้
ยิกยิ้วจะเฮาแล้วยิ้ว
โลอะไรปลานะ
บ่ซื้อเพชรก็ซื้อปลาแล้ว
เท่าไรปลาเขาก็ถาม
สหา
สห้าได้มื้อนี้นะมื้อหน้าสามสิบ
นี่ลงแล้วนี่
มื้อนี้มื้อนี้หั่นเนาะมื้อนั้นก็ขึ้นไว้นะ
ผ่านมาค้ำจะมานะเฮงลงหลายกว่านี้
เอ ออย่า
ครับจะหน่อยโมงหกโมง
ซื้อไหม ซื้อไหมแล้วเนาะเขาบ่มีเงินเนาะเขาก็บ่ ซื้อรถ
ติดหนี้แล้วนะป้าตัวเองแล้วบ่มีก็ติดหนี้แหละ
กลายเป็นเพียงแต่ค่อยนี่เป็น เป็นนี้คอย <laughs> ว่าเราบ่เป็นหยังค่อยนี่เป็นนี้
ปีนี้ได้มืออะไรได้ก็ กินฮอดอยู่เลยไปทางใดก็เสียดายทั้งนั้น
กายนี่ก็ยันเมื่อแต่ว่าจะเมื่อม้วนให้จัน
มิด
เมื่อให้จันมันก็เลิกแล้วมันยังลบมามันอายตู้
เออ สองโล เออกลับมาบ่ได้แล้วเอาสองเอาตัวใดมันพอดีสองฮะ
นี่นี่นี่
เอานี่
เออล่ะ
อืม
กายปุ๊ดบาทนี่
หาจุกเงินกับม่วงจุกนี่อย่าง
<laughs> มามาเอาของ
ของเลย
ของเล
โลหนึ่งห้าพันกีบ
โลห้าพันกีบ
เดแล้วมะม่วงไข่กับสามโลสิ หวานหวานสิไม่กกเขาเองนะ
เอาเมื่อเฮ็ดอันมะม่วงให้
เออขวดใส่กะทิหน่อยหนึ่งเด้อ
โลห้าพันนี่
โอ้ เรามาเจอพี่ชายเราอีก
โลห้าพันนี่นะ
โลห้าพันเอาไหม
เอาไหม
<laughs> โลห้าพันมะม่วงอะ
ในล้างก็มีหาเลือกอันนี้ก็ล้างก็ได้
ฟางโลสิบห้าก็ยังซื้อกินอยู่นี่
ซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อโลซาวแล้วก็ยังซื้อ
โอ้หอยแครง
โอ้หอย
บาทสีออกไปจะซื้อกระบอก
อันนั้นแหละอันนั้นละหอยข้างด้วยวะ
แสน
หอยคางแสน
ฮะหอยข้างแล้ววะ
แสนนึง
หอยแครงหรือหอยคาง
หอยคาง
หอยข้าง
อ่าเรื่องแล้ว
โอ้แมลงว้าวเลย
มาก็เจอ
ภรรยาเพิ่นว่ามาเล่นกันข้างว่าซั่น
ว้า หัวนะโอ้ลูกคางใส่
ผัวก็
ลูกลูก
กับกับ
ผัวก็อุกใจกับน้องละผัวก็
ข้างลูกข้างมากินหอยคาง
มือแรง
มือแรง
บ่ได้เว้าลิ้นแหละข้างแหละ
อ่าเลือกเอาเลย เอาหลายๆแล้วมาเฮ็ดมะม่วงกวนกิน
พอป้าเฮ็ดหยังอยู่นะคะ
มามา หิ้วเบิดนี่ กันมาหิ้วนี่โตนี่แหละเดี๋ยวนี้
ขอค่อยเดินนี่เด้อ
เมื่อทานได้ก้อยอยู่ดอกก้อยเครื่องเป่านึงโซนนะ
เอาจักสิบพันก็ยังได้พออิ่มละ
เอาเอาเอาลายๆรถ
บ่แล้วมากินเลยเนาะ
เอาสักสองโลนี่
ส่วนน้อยได้เนาะเห็นเนาะห้าพันเนาะมะม่วงเนาะอืม
เออ
เล่ได้มันนี้ได้
สมัยค่อยตะกี้ไปเก็บมะม่วงขิวมาอยู่ป่า เมื่อกินกะเพรา
กินมา อ่ามะม่วงป่า
อืม
เดี๋ยวเขาจะให้คุณแม่ได้อ่าซื้อมะม่วงก็เนาะ
เอาจักสองสามโลนี่นะ
กินคักคือได้ได้บัดกินฮะ
ลูกจะ
มัน เออ
ซื้อหยังต่อไปนี่
จักเลย
ฮะ
จักสิซื้อหยังเลาะไป
ได้มะม่วงแล้วก็เมื่อเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเขาจะเลาะ
เอิ้นแท้เอิ้นว่ารอบอยู่นี้จ้าก็ไปสิได้ <laughs> เออบ่ได้บ่มีเปิดโทรทัศน์อีกได้จิจักจูเจ้าไปใส่กีนี่ เออ บ่แม่นอีก เทิงเติบแล้ว
เออ
บ่ ว่าเอิ้นละเอิ้นเอิ้นละเอิ้น
สบาย
อันฮูปกระตุนนี่อันเท่าไหร่นี่ เออเอา อันนึงอันนึงเนาะ
เอาสีบัวนี่บอก
แล้วของ อันจูนี่เด้
เออตัวนี้ก็เก้าสิบตัวลูกนะแสน
อืม
โอ้ยเจ็บตาเดี๋ยวมีไม้ถึงตัว
ของแฟนตาเด้เอาตัวใดบาทนี่แฟนตา
เอาตัวมันมีรถ
มีรถอีกละ
นะเอารถนะคะนี่นะ
รถมันก็มันบริสุรินนั่นแหละรถมันก็ดี
วิ่งวิ่งวิ่ง ตัวใดแล้วมีรถมาเห็นแวบๆปะ
ตัวพุ่น อยู่ในพุ่นในตู้ฮะ เอาเอาอันนึงเอาสีบัวนั่นแหละบ่เอาที่บ่สีบัว
เออเอาสีบัวนั่นละเอาสีเหลืองบอกยังตู้จุ่มจุ้ยอยู่ได้ตัวนี้
เออ อืม
เอาสีนี้แหละ
เออ
เจ็บตาเลยไม่ไม้ตับตับ
หัวมันสิบ่ฮักบ่เนาะใส่ในกล่องนั้น เมื่อละหัวกุดเด้อโอ้อีกแล้ว
สำหรับข้อเดี๋ยวตัวนี้งาม
โอ้ยสิเอาตัวใดให้มันละเอา เอาตัวสี
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะ
เหลืองฮะ
เออสีม่วง คนเลือกให้
แฟนต้ามานี่แฟนต้านี่รูปรถนั่น
บ่ได้ตำเค้กเลยเสียบ
นี่เด้
เออรถไมคโครนั่นน่ะรถจกบ่รถหยังรถเจาะเลย
อืม คันนั้นใช่ผู้ชายก็มัน แต่ว่ามันเกิดของเพิ่นนั้นไหน
บ่ บ่แม่นอัน
หากแต่ว่าอยู่สองคนแล้วคันซื้อผู้หนึงพัดผู้หนึงบ่ได้ เพราะว่ารอบวันวันเกิดจุ่มจุ้ยนี่ก็เลยซื้อให้เพิ่นเด้
เขาว่ามีสามก็ต้องสาม
เออ
ใช
อ่า
่
ปนัดดา
ตัวผู้หญิงเลยนะ
เออปนัดดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าซื้อลิ้นเพิ่นละจุ่มจุ่มจุ้ยหัวยองดอก <laughs> ซื้อมันเข้าเฮียนละปนัดดา
สายยา
ตัวนั้นละแฟนตา
สายยาสาวหัวยอง หัวบ่ยองบ่แม่นจุ๊มจุ้ย
อืม
บ่เฮ็ดให้ซื้อเมื่อใดสองอันละ ไอ้
ได้นะ แต่ว่าค่อยจะยัดแต่หัวมันหั่นล่ะเดี๋ยวนี้
บ่ดิ ไปโรงเรียนไปซื้อขนม
อืม เอิ้นเอิ้นเอิ้นเอ้ยไปว่าเฮาเมื่อซะก่อนว่าจะกลับมันไปตลาดมาจะกลับมาว่ะ
เอ้ยอ้ายไปโรงเรียนละให้
อืม เดี๋ยวก็สิฮอดวันเกิดชัดก้าอีกนี่จะหน่อย <laughs> ฮอดวันเกิดชัดก้าแล้ว
คนค่อย
วันเกิดอันโดลาอีกบาทนี่อ้ามันมีแต่วันเกิด
เกิดเธอเดียวแล้วแต่ว่าวันเกิดนี่จน
<laughs> เกิดเธอเดียวแต่ว่าวันเกิด
ว้า
หลายปีเนาะ
อุ้ยแต่แซ่บมันนี่
<laughs>
เอาเสียมันลดน้ำหนักเนาะ
อืม
อื้ออื้อใช่ มาเดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์ก่อนนะ เอาเค้กแล้วก็นี้แบบ <laughs>
ว้าย
ได้เค้กแล้วก็เมื่อบายบ้าฝนตก ฝนตกแล้วภูผางามงามเนาะ
ไปไหนทางนี้ละผมเปียกด้วยนี่
เดี๋ยวเราจะ กลับก่อนเนาะคำบกกลับมันถือบ่ได้เดี๋ยวมันจะเพ
นี่มันตุ้มป่งอยู่ก็มัน
ฮ้านเก่าฮ้านเดิมจ้า
มีเมืองยมราช ไปเมื่อ
มาเฮากะเกียมเนาะคนกะกำลังมาเนาะเฮากำลังไป
ไม่
เขาบ่ได้หลายคนดอกเด็กน้อยสองสามคน
รอ แล้วเราก็จะมากิน
ถ่ายมาเด็กน้อยทางนี้ได้ไหม
อัน
แต่ค่อยก็ได้
แม่แม่ย้านน้องหนูรับอยู่เลยเอาสอง
ก็ตอนนี้
มาแหล่งเงิน
โยกโยก
นี่เด้เจ้าของมันเกิดนุ่งเสื้อเหลืองนี่ สบายดีนะแม่สบายดีนะแม่
บ่เพิ่นนะ
สบาย
อานบหนูนบนำ
นบนับนบ
ลูกพ่อแม่สบายดีเออ
เออ
เออ
อันก็สบายดีเนี่ย
อันนั้นเด็กคน
สบายดีนะแม่
คนบ่มีในวงการเลย
อ่า
เออคนบ่มีในวงการมันมาก่อนหมู่
เออบ่มีในวงการเลย
เออนั่งลงอีกแล้วน่ะนั่งลงเขากล้อง
นี่นี่เบิ่งแล้วนี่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 
นั่งลง เออ
นี
เออหมูภาษากันเนี่ย
่
ก็คักแต่ว่า
เอ้ ยจะได้มาลดนี้
คนอยู่ในวงการวะ ไปบอก
ครับ
มาแล้วเห็นอย่างหาผมเจ๊แม็ก
เออเพื่อนเลย เท่เท่ไปเอามาพวกเขาโลกนี้ตัว
ตกลงแล้วกันไว้แล้ว
โอ้เขาไม่ได้กินกูกายกูกาย
โอ้ยมันเรียนรู้
มานี่ก็ต้องเยี่ยมนะต้องเยี่ยมนะ
บ้านนี่นี่นี่
หัว
มีก้อนเขาจะบิด
หัวค่ะ
บิดบิดเรียนนั่น
มีกระปุน
เกือบพ่อค่ะ
เรื่องเขาจะไปดู
เทละหน่อยหนึ่งก็ยาก
เนี่ยนี่ตัวง่ายโคตรเรียนเลย
กระตุนกับปะโปกระตุน
นี่
มาเขาจะมา
เท้าเท้ายังพอมีคน
บักไว้
เออพักไว้
นี่คือดอกไม้นี่ของ
เยอะ
โอ้เข้มพอให้แล้วจ้า
มาซีอิ๊วเอา
Happy birthday to you.
ยัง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 
เอาห้าปีห้าอัน อ่ะจุดยุ้ยสีชมพูจุดยุ้ยปักอะไรเด้เนาะทำไมยัดจุดหัวหยอง
เออไปจุด
คืออันเจ้าของ
ทางหลังพุ่นทางหลังพุ่น
เค้ก
ยับยับออกเด้ตัวไปใกล้ลายเปลวไผ่มัน
เค้กก็ยังคือเจ้าของอันวันเกิดเลยเนาะ
ไปแล้วพ่อไป
แม่วันเกิดเนาะแต่ละ
ไปไปไป
อ้าวเดี๋ยวเราจะถ่าคนมากันเนาะ
Happy birthday ตบมือตบมือเดียว
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
นี่
Happy birthday.
เบ้าอีกแล้ว
Happy
โอ้ โอ้ เปิดออกไฟวันนี้เปิดออกไฟ
ไฟบาทเลยไฟหมูละอีกตอนนึงนะบาทนี้
เออ อะไรป้าดป้าดเช็ค
อาผูกแขน
โอ้ย
ผูกแขนเป็นตา
ไม่เอามันก็ตายมาใช้เงินใช้คำดิ
บอกกู้สิไปครับมัน
เอา
จะใหญ่ไวเด้อ โอ้จุ๊จุ๊ยอันนี้โมเมนต์วันเกิดตัวเองเกิดตลอดเลยนี่ สองปีสามเทื่อวันเกิด จืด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 
เด้อทางความเด้อป้าลูก
แม่
อ่านหนังสือให้เก่งเซ็งให้ได้
เด้อ ให้เป็นบ่าวคนเจ็บมาได้มีเด้อเด้อ ลายลูกแท้
บนนี้มีแต่ลุก
คนนั้นอยู่สิใดเนาะ
บ้านเนี่ยนะเงินน่ะนะ มามาให้เอ้ยซะ บ่บ่เอาตัวนี้มา
เออ มีเด้อล่ะเด้อ
ไปซัก
นี่ โดล่า เว้าว่าสะก้อนแม่มีแต่กินนี่จะได้อ้วนแน่ได
ได้ได้ได้อีก
เจ้าของวันเกิดอยู่คุณ คนหมูมา เอิ้นแล้ว
อยากกินนม
ยังไม่เขาไปนะ
เออแมงเมาออก
เอาเมื่อดาเซนแล้วเอาเล็กเลยทีนี้แม่บอกให้ซื้อเหรอพี่เอาจะโจ๊ะ
<laughs>
เอาให้มูจะกินอะไรอย่าได้อย่าได้ว่า เลยว่าอย่าได้ เราไม่ได้เยอะเราเราเมาเด้อ ไปละ นี่ ยังง่ายอยู่เรา ไม่เท่าไม่เท่า
เบิ่งเขาจะกินเบิดแล้วเพิ่นยังมา แซ่บบอก
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ คือตัวเน่าให้ในแม่เนาะแซ่บ
อันนี้เนาะอาหารทะเล
เรายกแล้วนี่
กลุ่มแกะนี่ก็ยากกับ
แบบนี้
บ่ต้องกินบ่ต้องกิน เบิ่งตาน้องนกเนเบิ่ง เด้อมากินข้าวนำกัน
นี่เลยนะ
ตาตาใหญ่อยู่แล้วเนาะให้ใหญ่ตื้ม
ดีกับเจ้าครับพี่
คนโสดเด้อนั่นเด้อเอาแล้วก็คน
อ่าคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดราในเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย